ดูแลทีมงานด้วย ทำไมไม่เอาตังค์ไป งัวตาฮักตาฮักครับ มันถังดังใส่ มันถังดังใส่กูด้วย จะขอบคุณน้องชายนะฮะ โซเฟอร์
โซเฟอร์ คืออยู่โซเฟอร์ มาจากลูกบ่
อันนี้ กาแฟอย่างนี้
กาแฟพี่สิงห์
อยู่ตอนนี้มีสาขาอยู่ปากเซแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ 197 คาเฟ่ กินไอสงคราม เป็นร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่ปากซอง
ตัวบางๆ นึง
แม่นบ่ โอ้ ส่ำนั้นล่ะ ปอกมัน เราพาไปดูบรรยากาศร้านกาแฟไม่เท่าไหร่ ไปนำหาห้องน้ำเบิ่ง เธอไปเข้าห้องน้ำมาติ โอ้ มันมีห้องน้ำจริงๆ ครับ
ไปสั่งละกาแฟ
ฮะ สั่งไหม ให้น้อง สั่ง
ยัง บ่อยาก เราก็ไปสั่งเอง ก็สิถ่ายรูป
นางฟ้า
คนบ่อยาก
อันนี้ผู้นำทาง
เสียดาย
ให้ดูบรรยากาศนะครับ คนไทยบ่ค่อยได้มาดอก เพราะว่าทัวร์บ่พามานี่
จะเอาได้พวกพาลงอยู่เลย
ใช่ไหม ทำไมเราไม่เคยมาล่ะ
เราบ่ได้มา
อันนี้เขาว่าเป็น กขค นะครับ ดาราประจำช่อง โอ้ เฮ็ดฟีลแฟนเนาะ
ใช่
เราเป็นแผนก กขค เนาะ
ไอ้กล้องสด
ห้องน้ำจะอยู่ข้างหลัง เราจะพาไปห้องน้ำ มันเป็นสไตล์เขาวะ แต่ว่าตึกที่อยู่อันปากเซเนี่ยมันเป็นตึกเก่าอีหลีด้วยนะ
เออ
ที่เขาเปิดอยู่ตรงสะพาน
เออ ตึกเก่าอีหลี
เออ คงไม่ได้สามารถสร้างให้มันเก่าได้นะ
ตัวนี้ก็เก่าอีหลี ตัวนี้
แม่นบ่ เฮ้ย มึงถามเป็นตาย้านแท้วะ ย่างมาปุ๊บ เอาหยังมาซั่นนะ โอ้ เป็นตาบ่ได้กลับบ้านเลยเฒ่า หยอก หยอก หยอก
นี่
อ๋อ มีอาหารแก้แฮงก์ด้วยนะฮะ สำหรับท่านที่แฮงก์นะครับ
โทรเลย โทรมา เรื่องของประสาทเมื่อกี้
มีมอสอร่อยเคน พาไปห้องน้ำ สัมผัสบรรยากาศห้องน้ำก่อน สามารถเป็นไอเดียนะฮะ เป็นไอเดียได้ ธรรมชาติรังสรรค์ล้วนๆ เข้าห้องน้ำก่อนครับ
พามาเที่ยว
แม่นครับ ได้แล้ว มันคือบ่สั่น มันดังอยู่ซื่อ
อันนี้เนาะ
นี่แหละ เอาเจ้าไปเช็ดเอาไว้น้ำดูก่อน อันนี้เนาะ
ข้างบนไหนกัน เอาอะไรให้พี่ ฮะ เอ็ดร้อน
ชานม
ไม่ลงใจ
อันนี้คือกัน
ว่าแล้ว บ่สั่งครับ เอาผมไปคนให้
กินนี่เลย
อือฮึ ไม่รู้ น่าจะใช่หรือเปล่า เป็นซิกเนเจอร์ของ 179 นะครับ หาอะไรที่เป็นสตอรี่แบบ ไปอยู่ปากเซนั่นแหละ ว่าหยัง ตึกผีสิงน่ะ เขาสร้างบ่เสร็จหลายกว่า หรือเปล่า ลงทุนเอาปืนมายิงทีหลังบ่
เออ
ซ้อมยิงปืนอย่างงี้บ่ ยิงเป้าเนาะ
ขนมบ่ แม่ก็ยังมีอยู่
เราต้องเท้า นี่ดิ เขาก็ไปหามาโยนไว้อย่างนี้แหละให้มันเห็นเป็นซากสงครามแล้ว เนี่ยให้เป็นซากสงคราม พนักงาน เก็บหลักฐาน
มาบ่เห็นเลย
ฮะ
มาแต่ละเทื่อบ่เห็นเลย
อ๋อมาดูอยู่ป่ะ
บ่เห็นเลยว่าจะบ่สังเกต
ก็เต็มอยู่
ว่านาว่าจะสังเกตเลย
คิดว่าอะไรครับ
เด้ที่มัน
เม็ดกาแฟเหรอ
เด้เห็นเลย
บัตรคิวที่85ซาโลปานใดเด้อเจ้า
นึกว่าได้ที่สองโมง จะมอง
แต่ก็โทษใส่ดี
ดี หมด
โอ้โห โอ้โห
ระวังเด้อ
เป็นยังเนาะหาเนี่ย
อันนี้มันอ่อนไหมอันนี้มันแข็งอยู่นี่
ลองคุ้มมันเด้อ
อ๋อแผนกแอบถ่าย การให้พี่ไปก่อน มึงเพิ่งมา เออ ในวันที่ฝนพรำ มันเป็น ซากของการใช้ความรุนแรงนะฮะ เป็นอุทาหรณ์ว่า ข้อขัดแย้ง นะครับ ใช้ความรุนแรงมีแต่การสูญเสีย นะครับ ความสูญเสีย อันนี้ก็คือเสียทรัพย์สิน แต่ก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตอีกมากเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เราไม่ได้ส่งเสริมการใช้ความรุนแรงนะครับ
เออ เขามาเบิ่งเขาบ่เสียแล้วว่ามัน
อันนี้คือเอาเหล็กมาถัก เอาเหล็กเส้นมาถักนะครับ ในวันที่ฝนพรำ
เขาบ่โทรหาว่าติ บ่ โอเคโอเคยังไงประสานหา
บ่ทันได้มาบ่ ตามแผน
ยางห้อยจะยานตกบ่
ดูลงมาเลย
บ้า
ตายแล้ว
ได้ทรงผมใหม่เราเพิ่งรู้ว่า
ไปเรียนฮ่องกง ไปเที่ยวฮ่องกงได้ทรงผมใหม่
แก้ว มานะครับ เขาเจ้าพ่อปากซี
อืม เป็นผู้ร้ายปักเสแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ เขาเอิ้นว่าไป up level สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
เกิน
อันนี้นี่ซื้อหยัง
ซื้อคิกซื้อคิก
นะครับ เรามีแฟนคลับด้วยแต่แฟนคลับไม่ได้รุ่นแม่เด้ ฮะ สถานที่ก็เหมือนเดิมนะครับเข้าสู่หน้าฝน
คือที่มา
ก็ได้ถอดเกือบเดินเหมือนเดิม อันนี้นางเอกมื้อนี้ชื่อหยังครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไทย
ซื้อแก้ว
ฮะ
ซื้อแก้ว
แก้วซื่อๆนี่
แมน
พาไปโน่นไม่ได้ดิ ลมสักไม่ได้ เดี๋ยวหาย เอ้าผานะ เออ หายแน่